คุณผู้ชมปิดท้ายข่าวสำหรับงานใหญ่ค่ะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขาจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ค่ะในการจัดการแข่งขันกีฬาวิศวะแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะเรียกว่าดงยางเกมนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
งานนี้เพิ่งแถลงข่าวกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะโดยการจัดแถลงข่าวในครั้งนี้ก็จัดที่ห้องประชุมมงคลสุขของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเป็นการจัดแถลงข่าวกีฬาวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยในปีนี้เนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาดใหญ่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะคะจัดขึ้นภายใต้แนวความคิดว่า Gear on the Beat ค่ะ
อืมค่ะ
คล้องเกียร์รวมใจหาดใหญ่สองเลค่ะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่
อืม
ห้าถึงเก้า ธันวาคมนี้ค่ะทางด้านรองศาสตราจารย์ดรอุดมผลพืชไพบูลย์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มอหาดใหญ่ค่ะบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆสองปีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีการหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพนะคะสำหรับกีฬาวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย
อืม
ซึ่งสถาบันที่จะเข้าร่วมได้นั้นจะต้องเป็นเจ้าของหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ที่สภาวิศวกรรมให้การรับรองปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์นิสิตนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งทั่วประเทศนี่มีเพียงแค่ ยี่สิบเก้า สถาบันเท่านั้นนะคะ
อืม
กิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์บุคลากรนิสิตนักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทั้ง ยี่สิบเก้า สถาบันทั่วประเทศเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ได้ฝึกฝนกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบการทำงานร่วมกันและก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะสำหรับความพร้อมตอนนี้นะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่เนี่ยก็มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพราะว่าปีนี้เนี่ยได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพนะคะจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศซึ่งว่ากันว่าปีนี้เนี่ยมี
ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบห้า สถาบันค่ะ
ค่ะ
ที่ยืนยันแล้วว่าจะเข้ารับขอไปตอบรับการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันซึ่งคาดว่าจะมีบุคลากรนะคะแล้วก็นัก ที่นักกีฬาต้องเรียกว่าเป็นนักกีฬานะคะที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยประมาณ
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อย คนค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของรองศาสตราจารย์ดรอุดมผลพืชไพบูลย์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มอหาดใหญ่ที่พูดถึงการแข่งขันกีฬาวิศวะแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ มีความยินดีนะครับที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเกียร์สองพันครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับในช่วง ห้าถึงเก้า มกราคมปีหน้านะครับซึ่งเป็นช่วงที่ที่เหมาะสำหรับการจัดกีฬาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหลังเทศกาลแล้วก็ก่อนเปิดเทอมด้วยนะครับ ผมผมนึกถึงกีฬาเกียร์ขึ้นมาแล้วนะครับนะครับผมก็นึกถึงสมัยผมเรียนหนังสืออยู่ที่นี่นะครับ เอ่อเมื่อปี สองหก นะฮะปี สองหก สามสิบเอ็ด ปีมาแล้วสมัยนั้นเป็นนักศึกษานะครับเรามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาเกียร์นะครับก็ยังนึกได้ถึงบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับเรามีนักศึกษาจากสมัยนั้นมีแปดเกียร์นะครับจากทุกแปด แปดวิศวะทั่วประเทศมาแข่งกีฬาที่นี่นะครับเราได้มีโอกาสพบปะพูดคุยนะครับครับแล้วก็ได้มีความร่วมมือกันมากมายนะครับจนกระทั่งณปัจจุบันนะครับจำนวนเกียร์มากเพิ่มขึ้นนะครับก็เปลี่ยนเป็นกีฬาเกียร์สัมพันธ์นะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและเรามีความพร้อมในการจัดเนื่องจากเรามีสนามกีฬาที่เพิ่งจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยผ่านไปเมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะก็ถือว่าจังหวัดสงขลาเราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ
ค่ะ
ในการต้อนรับบรรดาคณาจารย์นิสิตนักศึกษาประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อย คน จาก ยี่สิบห้า สถาบันทั่วประเทศที่จะมาทำการแข่งขันในเร็วๆนี้ค่ะ